เอ้า ให้ดูไปในคลิปนี้ด้วย คือพื้นที่ออกมาสวยๆเขาเรียกอุปกรณ์นี้คืออะไรครับป๋า
ตัวนี้เป็น
กระดาษทราย
กระดาษทรายแล้วก็ใส่เครื่อง
แล้วก็กดเอา ถ้าขัดนี้เสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อครับเนี่ย
ลงเงา
แล้วก็ลงเงา ยูรีเทนเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเป็นบ้านน็อคดาวน์ของอาณาจักรสักทอง งานเรียบหรูสวยหรูงานประณีตก็ที่นี่แหละครับ มา ก็มาทักทายช่างเป็นพอกระใสครับ พอให้หายเหนื่อย หรือจะเหนื่อยกว่าเดิม <laughs> มา อ๋อเนื้อมีคนอยู่ แค่ตากรองเท้า มา ทีนี้มาชมหลังนี้บ้าง คือเคยมาดูเคยมาถ่ายทำไปแล้วครับ แต่ว่ามัน error นิดนึงนะครับ ต้องเหมือนลบไฟล์ไปหมดก็เลยไม่ได้ตัดต่อนำมาให้ชมกัน วันนี้ก็กลับมาเพื่อมาถ่ายทำแล้วก็เอา ดีไซน์บ้านมาให้ชมกันนะครับ ถ้าชอบใจอยากได้อยากสร้างแบบนี้ติดต่อที่อาณาจักรสักทองเท่านั้นครับ บ้านหลังนี้ดีไซน์นี้คือที่นี่ทีเดียวนะ โครงสร้างเหล็กแล้วก็ตกแต่งประดับด้วยงานไม้สักสวยๆครับ งานละเอียดงานประณีต งั้นมาชมข้างในกันนะครับ มีอะไรให้เห็นกันบ้างนะครับ จากตรงระเบียงหน้าบ้านแล้วกัน จะเป็นพื้นที่เหมือนเป็นส่วนมุมนั่งเล่นภายในบ้านเลยนะ ซึ่งอยู่ข้างนอกนี้ครับ โล่งเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ พื้นที่กว้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยอาศัยบนบ้าน แล้วก็ฝั่งบันไดขึ้นก็ฝั่งทางด้านขวามือเรา ตัวบ้านดูสูงครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนแรกดีกว่า ยังเหมือนเดิมนะครับทำเป็นพื้นสีขาวแล้วก็ให้เห็นลูกเล่นของ ท่อสายไฟแบบสีดำให้มันชัดไปเลยครับ สวิตช์ไฟปลั๊กอยู่ตรงนี้สีดำนะครับ มาดูห้องนอนนะครับ ห้องนอนประตู เปิดเข้ามาครับ ครับ โอ้ครับ ดูสวยงามมากครับ ดูสีเหลืองทองไม้สักนะครับ พื้นเป็นพื้นไม้ครับ แล้วก็ผนังเป็นผนังทำจาก บอร์ดนะครับ แล้วก็ สูงมากครับ ด้านบนโคมไฟเลือกแบบนี้ ที่สำคัญคือหน้าต่างครับ ดูแบบโล่ง บานใหญ่มากครับ หน้าต่าง1บาน แต่ว่ามี3ช่อง ของหน้าต่างเปิดผลักได้นะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือเรา ก็จะมีหน้าต่างเหมือนกันนะครับ ที่เน้นเป็นทรงสูงนะครับ ก็จะเห็นบริเวณของห้อง นอนภายในเป็นแบบนี้ ไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ ข้างๆกัน อันนี้น่าจะเป็นห้องครัวแหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนก่อนอีกห้องหนึ่งนะครับ ออกมาก็จะเห็นเป็นทางเดินนะครับตรงกลางบ้าน ออกไปด้านหลังได้นะครับ เข้ามาก็จะแบบนี้ครับ คล้ายๆกับห้องเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าอันนี้จะมีประตูฝั่งทางด้านนี้ไว้ที่ทำเผื่อไว้นะครับ เอาไว้ต่อเติมภายหลังเป็นห้องครัวห้องน้ำอะไรออกไปอีกได้นะครับ ผนังบ้านก็ซีเมนต์บอร์ดนะครับ สีขาวแบบนี้หรือเปลี่ยนสีก็แล้วแต่เจ้าของบ้าน พื้นก็เป็นพื้นที่งานไม้สวยๆครับขัดมันเรียบร้อยครับฝั่งทางด้านนี้มีตู้ควบคุมไฟอยู่ด้านนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเห็นลายเส้นของตัวท่อสวิตช์นะครับเปิดปิดตรงนี้ปลั๊ก นี่เลยครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของช่องที่เดินออกไปทางบ้านข้างตรงนี้ครับลมพัดมาครับโฟลว์มาก ยังไม่ได้ดูห้องนี้ห้องนี้จะเป็นห้อง ทำเป็นห้องครัวได้เลยนะครับ อันนี้ล็อกไว้อยู่ เดี๋ยวก็จะส่องให้ดูเนาะเป็นห้องครัวห้องเก็บของอีกห้องหนึ่ง แต่ส่วนด้านนี้คือใช้ประโยชน์พื้นที่ตรงนี้โอเคก็ถือว่าบ้านหลังนี้น่าสนใจกับราคาหลักแสนจะประมาณ 790,000 คร่าวๆก่อนเนาะ รวมโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างเขามีโปรให้แต่ละเดือนอยู่แล้ว ยังไงถ้าสนใจจะซื้อก็เดี๋ยวราคาที่อัปเดตอีกทีหนึ่งพร้อมทั้งโปรโมชั่น กับทางเบอร์เดี๋ยวผมแนบเบอร์ไว้ใต้ description ของวิดีโอนะครับก็ฝากไว้สำหรับ EP นี้บ้านหลังนี้อยากได้สนใจก็ทักมาที่เบอร์ใต้ชื่อคลิปนะครับงั้นลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะครับ